PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางปฏิบัติที่น่าสนใจมาก ๆ ฉบับหนึ่งจาก International Council for Harmonization หรือ ICH ค่ะ คือแนวทาง M9 นะคะ ซึ่งว่าด้วยเรื่องสำคัญอย่างการยกเว้น การศึกษาชีวสมมูล โดยอาศัยระบบการจำแนกประเภทชีวเภสัชภัณฑ์ หรือที่เราอาจจะเรียกกันติดปากว่า BCS based biowaivers นั่นเองค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือเอกสารแนวทางปฏิบัติ ICH M9 ฉบับสมบูรณ์เลยค่ะ ที่เขารับรองอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า ระบบนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราข้ามการศึกษาชีวสมมูลในมนุษย์ หรือ in vivo นะคะสำหรับยาบางประเภทได้ยังไง โดยอาศัยแค่ข้อมูลจากการทดสอบในหลอดทดลอง หรือ in vitro ซึ่งก็จะเน้นไปที่คุณสมบัติการละลายหรือ solubility กับการซึมผ่านหรือ permeability ของตัวยาสำคัญ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนทางลัดทางวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะ เพื่อประเมินว่ายาตัวใหม่กับยาอ้างอิงเนี่ยจะให้ผลเหมือนกันในร่างกายไหม โดยที่ไม่ต้องไปทดสอบในคนทุกๆ ครั้งไปอะนะคะเอาละค่ะ เรามาแกะประเด็นนี้กันนะคะ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แนวทางนี้มันส่งผลโดยตรงเลยค่ะ กับความรวดเร็วในการนำยา โดยเฉพาะพวกยาชื่อสามัญหรือยาที่อาจจะปรับปรุงสูตรตำรับเล็ก ๆ น้อยๆ ออกสู่ตลาดให้ผู้ป่วยได้ใช้กัน ขอเริ่มต้นด้วยคำพื้นฐานกันก่อนนะคะคำว่าชีวสมมูลหรือ bioequivalence เนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ
ครับคำว่าชีวสมมูลหรือ bioequivalence ถ้าจะอธิบายก็คือ การเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ยา 2 ชนิดนะครับ ที่มีตัวยาสำคัญเดียวกัน เมื่อเราให้ในขนาดที่เท่ากันเนี่ย ยาทั้งสองต้องแสดงให้เห็นว่า อัตราและก็ปริมาณการดูดซึมยาเข้าสู่ร่างกาย หรือที่เราเรียกว่าชีวประสิทธิผล หรือ bioavailability นะครับ มันต้องใกล้เคียงกันมาก ๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ทางสถิติ เพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่า ยาทั้งสองตัวนี้จะมีประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยที่ทัดเทียมกันได้จริง ๆ ซึ่งปกติเราก็จะวัดจากค่าสำคัญสำคัญอย่างเช่น ค่า AUC หรือพื้นที่ใต้กราฟความเข้มข้นยาตามเวลา แล้วก็ค่า Cmax หรือความเข้มข้นยาสูงสุดในเลือดครับ
ค่ะ ชัดเจนเลย ทีนี้ก็มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องวันนี้เลยนะคะ คือการยกเว้นการศึกษาชีวสมมูลหรือ BioWaiver อันนี้คืออะไรคะ
ครับ ตัว BioWaiver เนี่ยแนวคิดหลักๆ ของมันก็คือ การที่เราใช้ข้อมูลจากการทดสอบ in vitro หรือในหลอดทดลองนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อมูลอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การศึกษาในมนุษย์โดยตรง เพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานยืนยันความเท่าเทียมกัน แทนที่เราจะต้องทำการศึกษา in vivo หรือในมนุษย์ไปซะทุกครั้ง เป้าหมายหลักก็ชัดเจนครับ คือต้องการลดการศึกษาในมนุษย์ที่ไม่จำเป็นลงไป ลดภาระ ลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เรามีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่มันหนักแน่นพอ ที่จะทำนายพฤติกรรมของยาในร่างกายได้ โดยที่เรายังคงความมั่นใจในเรื่องคุณภาพ ประสิทธิภาพ และก็ความปลอดภัยของยาไว้ได้อยู่ครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการหาทางเลือกที่สมเหตุสมผลทางวิทยาศาสตร์ งั้นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือหลักที่ทำให้เกิด BioWaiver กันหน่อยค่ะ นั่นคือระบบ BCS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ระบบการจำแนกประเภทชีวเภสัชภัณฑ์ หรือ Biopharmaceutics Classification System ตัวย่อคือ BCS
ค่ะ มันคืออะไรแล้วแบ่งยาเป็นกลุ่มยังไงบ้างคะ
ครับระบบ BCS เนี่ยเป็นแนวทางทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ใช้แบ่งตัวยาสำคัญหรือ API ออกเป็น 4 กลุ่มหลักๆ โดยพิจารณาจากคุณสมบัติพื้นฐาน 2 อย่างที่สำคัญมาก ๆ ต่อการดูดซึมยาหลังกินเข้าไป ก็คือการละลายในน้ำหรือ aqueous solubility กับความสามารถในการซึมผ่านเยื่อบุลำไส้ หรือ intestinal permeability ครับ
ค่ะ แล้ว 4 กลุ่มนั้นมีอะไรบ้างคะ
ก็จะแบ่งเป็น class 1 คือพวกที่ละลายสูงแล้วก็ซึมผ่านสูงด้วย class 2 ละลายต่ำแต่ว่าซึมผ่านสูง class 3 อันนี้จะกลับกัน คือละลายสูงแต่ซึมผ่านต่ำ แล้วก็สุดท้าย class 4 คือต่ำทั้งคู่เลยครับ ทั้งละลายต่ำและซึมผ่านต่ำ
อืม ค่ะ มี 4 กลุ่มตามคุณสมบัติ 2 อย่างนี้
ครับผม และสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นหลักของแนวทาง ICH M9 นี่เลยนะครับ ก็คือการยกเว้นชีวสมมูลโดยใช้ BCS หรือ BCS Based Biowaiver เนี่ย เขาจะมุ่งเน้นไปที่ยาในกลุ่ม Class 1 กับ Class 3 เป็นหลักครับ
อ๋อ เน้นที่ class I กับ 3
ใช่ครับ ส่วนขอบเขตการใช้งานเนี่ย แนวทางนี้จะใช้กับยาที่เป็นยาเม็ด หรือยาน้ำแขวนตะกอนชนิดที่ออกฤทธิ์ทันที หรือ immediate release นะครับ ที่ให้โดยการกินเพื่อให้ยาดูดซึมเข้ากระแสเลือด แต่ก็มีข้อยกเว้นสำคัญอยู่เหมือนกัน คือจะไม่ครอบคลุมยาที่มีช่วงการรักษาแคบ หรือ narrow therapeutic index
ค่ะ พวกยาที่ต้องระวังเรื่องขนาดยามาก
ถูกต้องครับ เพราะยาพวกนี้ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็อาจจะส่งผลเสียได้ แล้วก็ไม่รวมถึงยาที่ออกแบบมาให้ดูดซึมในช่องปากโดยตรง อย่างเช่นยาอมใต้ลิ้น หรือยาแปะกระพุ้งแก้ม อ๋อ แล้วก็ยังใช้ได้กับยาตำรับผสม หรือ Fixed Dose Combination FDC ด้วยนะครับ
ๆ ยาที่รวมหลายตัวยาในเม็ดเดียว
ใช่ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขอีกว่า ตัวยาสำคัญทุกตัวในตำรับผสมนั้นๆ จะต้องผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้สำหรับคลาสของตัวเองด้วยครับ ถึงจะเข้าข่าย
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่ยาทุกตัวที่จะเข้าข่ายได้ง่าย ๆ ทีนี้คำว่าละลายสูงเนี่ย ในทางปฏิบัตินี่เขาวัดกันยังไงคะ ถึงจะเรียกว่าสูง
ครับ อันนี้ก็มีเกณฑ์ระบุไว้ชัดเจนใน section 2.1 นะครับ ตัวยาจะถือว่าละลายสูงได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อขนาดยาที่สูงที่สุดที่เราใช้ในการรักษาเพียงครั้งเดียว หรือ High Single Therapeutic Dose นะครับ มันสามารถละลายได้อย่างสมบูรณ์ในสารละลายที่เป็นน้ำปริมาตรไม่เกิน 250 มิลลิลิตร
250 มิลลิลิตร ก็ประมาณแก้วน้ำหนึ่งแก้ว
ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งเป็นปริมาตรที่ใกล้เคียงกับของเหลวในกระเพาะอาหารเราเวลาไม่ได้กินอะไรเยอะๆ ที่อุณหภูมิร่างกายคือ 37 องศาเซลเซียส บวกลบ 1 แล้วก็ที่สำคัญคือต้องละลายได้ดีตลอดช่วงค่า pH ที่เราพบในทางเดินอาหารส่วนต้นๆ ด้วย คือตั้งแต่ pH 1.2 ไปจนถึง 6.8 เขาบังคับว่าต้องทดสอบอย่างน้อย 3 ค่า pH ในช่วงนี้นะครับ เช่น 1.2 4.5 แล้วก็ 6.8 แล้วก็ต้องรวมถึงค่า pH ที่ยาละลายได้น้อยที่สุดด้วย ถ้าหากว่าค่า pH นั้นมันอยู่ในช่วง 1.2 ถึง 6.8 นี้
อ๋อ ค่ะ คือต้องมั่นใจว่ายาละลายได้ง่ายจริง ๆ ในสภาวะต่างๆ ของกระเพาะและลำไส้เล็กส่วนต้น
ถูกต้องครับ และก็ไม่ใช่แค่ละลายได้นะครับ แต่ต้องแสดงให้เห็นด้วยว่าการละลายนั้นมันคงที่ คือไม่ใช่ละลายปุ๊บแล้วสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว การทดสอบก็ต้องใช้วิธีที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบความถูกต้อง หรือ validation มาแล้ว เช่นวิธีวัดการละลายสมดุล หรือ equilibrium solubility อย่างเทคนิคที่เรียกว่า shake flask แล้วก็ต้องทำซ้ำอย่างน้อย 3 ครั้งในแต่ละสภาวะ pH เพื่อยืนยันผล ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ต้องพิสูจน์ความคงตัวของยาในสารละลายที่เราใช้ทดสอบด้วยครับ ถ้าเกิดว่ายาเสื่อมสลายไปมาก อย่างเช่นเกิน 10%อันนี้ก็จะถือว่าจำแนกประเภทการละลายไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะใช้ข้อมูลจากงานวิจัยมาอ้างอิงได้บ้าง แต่ก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีครับว่า การทดลองในงานวิจัยนั้นๆน่ะมันได้มาตรฐานตามที่แนวทางนี้กำหนดไว้ครบถ้วนหรือเปล่า
ค่ะ เข้าใจเรื่องการละลายแล้ว แล้วเรื่องการซึมผ่านสูงล่ะคะ การวัดว่ายาจะผ่านผนังลำไส้ได้ดีแค่ไหน อันนี้ทำยังไงให้มั่นใจได้โดยไม่ต้องทดสอบในคนโดยตรงคะ
Availability คือสัดส่วนยาที่เข้าสู่กระแสเลือดได้จริง ๆ เทียบกับการฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรงนะครับ ถ้าค่านี้สูงกว่าหรือเท่ากับ 85%
85%เลยเหรอคะ ค่อนข้างสูงนะคะ
ใช่ครับ 85%ก็ถือว่าซึมผ่านสูงแล้ว หรืออาจจะดูจากปริมาณยาที่ไม่เปลี่ยนแปลง หรือร่วมกับเมตาบอไลต์บางชนิดที่ถูกขับออกทางปัสสาวะ ถ้ามันมากกว่า 85%ของขนาดยาที่ให้ไป อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องชนิดของเมตาบอไลต์นิดหนึ่งนะครับ หรือว่ายาที่ไม่ถูกดูดซึมแล้วอาจจะถูกแบคทีเรียในลำไส้เปลี่ยนแปลงไป อันนั้นจะไม่ถูกนับรวม เว้นแต่จะมีข้อมูลมายืนยันจากเจน
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลในมนุษย์ล่ะคะ มีทางเลือกอื่นไหม
มีครับ ก็สามารถใช้วิธีทดสอบ in vitro ที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องและเป็นที่ยอมรับได้ เช่น การใช้เซลล์ CaCo2
อ๋อ เซลล์ Caco2 ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ที่ว่าเป็นเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ของมนุษย์
ใช่ครับ เป็นเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ว่าพอเรานำมาเพาะเลี้ยงภายใต้สภาวะที่เหมาะสมเนี่ย มันจะสามารถพัฒนาตัวเองให้มีลักษณะและการทำงานบางอย่าง คล้ายกับเซลล์เยื่อบุลำไส้เล็กของเราได้ เช่น การสร้างชั้นเซลล์ที่เรียงตัวชิดกัน หรือ tight junction นะครับ
เหมือนเป็นแบบจำลองผนังลำไส้ในหลอดทดลองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน คือเซลล์ Caco-2 เนี่ย มันจะเหมาะที่สุดกับการประเมินยาที่ขนส่งผ่านผนังลำไส้แบบแพร่ผ่านธรรมดา หรือ passive diffusion ดังนั้นถ้าเราจะใช้ข้อมูลจาก Caco-2 มายืนยันว่ายาเนี่ยซึมผ่านสูงนะ เราต้องมีหลักฐานเพิ่มเติมด้วยครับว่า การซึมผ่านนั้นๆน่ะมันไม่ได้อาศัยหรือว่าไม่ได้ถูกขัดขวางโดยโปรตีนขนส่งยาที่อยู่บนผิวเซลล์มากจนเกินไป โดยเฉพาะพวกโปรตีนที่ทำหน้าที่คอยปั๊มยาออกจากเซลล์ หรือ efflux transporters นะครับ เช่น ต้องแสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนการปั๊มยาออกเทียบกับการปั๊มยาเข้า หรือ efflux ratio มันมีค่าน้อยกว่า 2
อ๋อ ต้องดูเรื่องโปรตีนพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ ไม่อย่างนั้นผลจากห้องแลบอาจจะดูดีกว่าความเป็นจริงในร่างกายได้ แล้วก็แน่นอนต้องยืนยันความคงตัวของยาในสภาวะทดสอบด้วยเช่นกันครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่ายาซึมผ่านสูง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ยาตัวนั้นก็จะถูกจัดว่าเป็นยาที่มีการซึมผ่านต่ำหรือ low permeability ไปครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเรื่องคุณสมบัติของตัวยาสำคัญแล้วนะคะ ทั้งการละลายและการซึมผ่าน ทีนี้มาดูที่ตัวผลิตภัณฑ์ยาจริง ๆ ที่เป็นเม็ดหรือแคปซูลที่เราใช้กันบ้างดีกว่าค่ะ นอกจากตัวยาแล้วเนี่ย มันก็ยังมีส่วนประกอบอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลยที่เรียกว่าสารปรุงแต่งยา หรือ excipients พวกนี้มันมีผลต่อการขอ biowaiver ไหมคะ
โอ้มีผลอย่างมากเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดมากๆด้วย สารปรุงแต่งยาหรือ excipients พวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีฤทธิ์รักษาโดยตรง แต่มันก็ส่งผลต่อการปลดปล่อยยา การละลายยา หรือแม้กระทั่งการดูดซึมของตัวยาสำคัญได้ครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยตำรับยาที่เราต้องการจะขอ biowaiver หรือ test product เนี่ย ควรจะต้องมีส่วนประกอบเหมือนกับยาอ้างอิง หรือ reference product ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แต่ในความเป็นจริง มันก็อาจจะต่างกันบ้างใช่ไหมคะ ผู้ผลิตคนละรายกัน
ใช่ครับ ซึ่งพอมีความแตกต่างเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องประเมินผลกระทบของมันอย่างรอบคอบเลย โดยเฉพาะสารปรุงแต่งยาบางชนิดที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า มันอาจจะส่งผลต่อการดูดซึมได้ เช่น พวกน้ำตาลแอลกอฮอล์บางตัว อย่างแมนนิทอลซอร์บิทอลหรือพวกสารลดแรงตึงผิว อย่างโซเดียมลอริลซัลเฟตหรือ SLS นะครับ การประเมินก็ต้องดูทั้งปริมาณที่มันต่างกัน ดูว่ากลไกที่มันอาจจะส่งผลกระทบเนี่ยคืออะไร เช่น ไปเปลี่ยนการละลายของยาไหม หรือไปเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของลำไส้ หรืออาจจะไปยุ่งกับโปรตีนขนส่งยา แล้วก็ต้องดูประกอบกับคุณสมบัติของตัวยาสำคัญเองด้วยครับ ว่ามันไวต่อการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
แล้วกฎเกณฑ์เรื่องความเหมือนหรือความต่างของสารปรุงแต่งยานี่ เข้มงวดเท่ากันไหมคะสำหรับยาคลาส I กับคลาส 3
ไม่เท่ากันครับ อันเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยที่สะท้อนความแตกต่างของความเสี่ยงระหว่าง2คลาสนี้ สำหรับยาคลาส I นะครับ ซึ่งมันละลายดีแล้วก็ซึมผ่านดีอยู่แล้วเนี่ย โดยทั่วไปถือว่ามีความเสี่ยงต่ำกว่า การควบคุมสารปรุงแต่งยาก็จะเน้นไปที่ตัวที่อาจจะมีผลกระทบชัดเจน ซึ่งสารกลุ่มนี้จะต้องเป็นชนิดเดียวกัน หรือ qualitatively same และก็มีปริมาณใกล้เคียงกันมาก หรือ quantitatively similar คือต่างกันได้ไม่เกินบวกลบ 10%เมื่อเทียบกับปริมาณในยาอ้างอิงนะครับ ส่วนสารปรุงแต่งยาอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีผลกระทบชัดเจน อาจจะมีความยืดหยุ่นได้มากกว่านั้นหน่อย
แล้วสำหรับยาคลาส 3 ล่ะคะ ที่ละลายสูงแต่ซึมผ่านต่ำ
อันนี้สถานการณ์ต่างกันเลยครับ เพราะว่าการซึมผ่านมันเป็นขั้นตอนที่จำกัดอัตราการดูดซึม หรือ rate limiting step อยู่แล้วทำให้ยาคลาส 3 เนี่ยมันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสารปรุงแต่งยามากกว่าคลาส 1 มาก ๆ ดังนั้นแนวทางก็เลยกำหนดเกณฑ์ที่เข้มงวดกว่าเยอะเลยครับ คือโดยหลักการแล้วสารปรุงแต่งยาทุกชนิดนะครับ ยกเว้นพวกสารเคลือบฟิล์มหรือเปลือกแคปซูล ควรจะต้องเป็นชนิดเดียวกัน และมีปริมาณใกล้เคียงกันมากตามขีดจำกัดที่ระบุไว้ละเอียดในตารางที่ 1 ของแนวทางเลยครับ
โห ทุกชนิดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ยกเว้นสารเคลือบหรือเปลือกแคปซูล ต้องเป็นชนิดเดียวกันและปริมาณใกล้เคียงกันมาก เช่นพวกสารเพิ่มปริมาณ diluent อาจจะต่างกันได้ไม่เกิน 10%สารช่วยแตกตัว disintegrant บางชนิดก็ไม่เกิน 6%บางชนิดไม่เกิน 2%สารยึดเกาะ binder ไม่เกิน 1%อะไรทำนองนี้ครับ แล้วก็ผลรวมความแตกต่างของสารปรุงแต่งยาทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 10%ด้วย เมื่อเทียบกับน้ำหนักแกนยาหรือ core weight
ฟังดูแล้วการพัฒนาสูตรตำรับยาคลาส 3 เพื่อให้เข้าเกณฑ์ BioWaiver เนี่ย น่าจะท้าทายกว่าคลาส 1 พอสมควรเลยนะคะ เพราะข้อจำกัดเรื่องสารปรุงแต่งยาเยอะกว่ามากจริง
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ การควบคุมสูตรตำรับสำหรับยาคลาส 3 เพื่อขอ BioWaiver เนี่ยมีความซับซ้อนและก็ต้องการความแม่นยำสูงกว่าจริง ๆ ครับ ส่วนยาตำรับผสมหรือ FDC นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกัน คือถ้าในตำรับนั้นมีตัวยาคลาส 3 ผสมอยู่ ไม่ว่าจะผสมกับคลาส 1 หรือมีแต่คลาส 3 ล้วนๆ ก็ตาม จะต้องใช้เกณฑ์ที่เข้มงวดของคลาส 3 กับสารปรุงแต่งยาทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ นอกจากเรื่องส่วนประกอบแล้ว อีกด่านสำคัญก็คือการทดสอบการละลาย in vitro เปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ
Dissolution testing เปรียบเทียบระหว่างยาที่เราขอพิจารณา หรือ test product กับยาอ้างอิง หรือ reference product โดยยา test product ที่นำมาทดสอบนี้ ก็ต้องมาจากรุ่นการผลิตหรือ batch ที่สะท้อนกระบวนการผลิตจริงในเชิงพาณิชย์ แล้วก็มีขนาดตามที่แนวทางกำหนดไว้ด้วยครับ
แล้วการทดสอบนี้ต้องทำยังไง แล้วผลต้องออกมาแบบไหนคะ ถึงจะเรียกว่าผ่านเกณฑ์
ครับ การทดสอบก็ต้องทำภายใต้สภาวะมาตรฐานที่กำหนดไว้ในตำรายาหรือ pharmacopoeia นะครับ ต้องใช้เครื่องมือทดสอบการละลายแบบมาตรฐาน เช่นแบบ Pie Paddle หรือแบบตะกร้า Basket ในสารละลาย buffer 3 ชนิด ที่เลียนแบบค่า pH ในทางเดินอาหาร ก็คือ pH 1.2 4.5 แล้วก็ 6.8 ที่อุณหภูมิร่างกายคือ 37 องศาเซลเซียส บวกลบ 1 แล้วก็ต้องทดสอบกับยาจำนวนหลายหน่วย อย่างน้อย 12 เม็ดหรือแคปซูลต่อผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
แล้วเกณฑ์การตัดสินผลล่ะคะ ต่างกันระหว่าง Class I กับ 3 อีกไหมคะ
ต่างกันอีกครับ แล้วก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยสำหรับยาคลาส I เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านิดหน่อยครับ คือมีทางเลือกได้ 1 คือ ยาทั้ง 2 ตัวทั้ง test และ reference นะครับ ต้องละลายได้เร็วมากหรือ very rapid คือปริมาณยาที่ละลายออกมาโดยเฉลี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 85%ภายในเวลาแค่ 15 นาทีในทุกสภาวะ pH ที่ทดสอบ
15 นาที 85%นี่เร็วมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เร็วมาก หรือ 2 คือ ยาทั้ง 2 ตัวอาจจะไม่ต้องเร็วมากขนาดนั้น แต่ต้องละลายได้เร็วหรือ rapid คือมากกว่าหรือเท่ากับ 85%ภายใน 30 นาที และต้องมีโปรไฟล์การละลายหรือกราฟการละลายที่คล้ายคลึงกันหรือ similar ด้วย ซึ่งอันนี้เราจะประเมินโดยใช้ค่าทางสถิติที่เรียกว่า F2 หรือ similarity factor นะครับ ค่า F2 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 50 ในทุกสภาวะ pH ที่ทดสอบ หรือแม้กระทั่งกรณีที่ตัวหนึ่งละลายเร็วมาก อีกตัวแค่เร็วก็ยังต้องแสดงความคล้ายคลึงกันด้วยค่า F2 อยู่ดีครับ
อ๋อ เหมือนจะมีทางเลือกให้คลาส I บ้าง แต่คลาส 3 ล่ะคะ
สำหรับยาคลาส C นี้นี่ไม่มีทางเลือกเลยครับ เข้มงวดกว่านั้นมาก คือยาทั้ง Test และ Reference ต้องแสดงคุณสมบัติการละลายที่เร็วมากหรือ very rapid เท่านั้น
ต้อง very rapid อย่างเดียว
ใช่ครับ คือต้องละลายได้อย่างน้อย 85%ภายใน 15 นาทีเท่านั้น ในทุกสภาวะ pH ที่ทดสอบ ไม่มีการยอมรับเกณฑ์เร็วและคล้ายคลึงกันเหมือนอย่างคลาส I ครับ
โห ต้องละลายเร็วสุดๆ อย่างเดียวเลยสำหรับคลาส C ทำไมถึงต้องเข้มงวดขนาดนั้นล่ะคะ
รวดเร็วมาก ๆ และสมบูรณ์ในลำไส้ส่วนต้น ๆ เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ยาได้สัมผัสกับผนังลำไส้ให้มากที่สุด และมีเวลาที่จะถูกดูดซึมได้มากที่สุด ก่อนที่ยาจะเคลื่อนตัวผ่านส่วนที่ดูดซึมได้ดีไป ซึ่งอันนี้สำคัญมากสำหรับยาที่โดยพื้นฐานแล้วมันซึมผ่านได้ไม่ดีนักอยู่แล้ว ส่วนค่า F2 ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ใช้เปรียบเทียบรูปร่างของกราฟการละลายทั้งหมด แต่การจะใช้ค่า F2 มาสรุปผลได้เนี่ย ผลการทดลองก็ต้องมีความสม่ำเสมอ ไม่แปรปรวนมากจนเกินไปด้วยนะครับ เขาก็มีเกณฑ์เรื่องค่า CV หรือสัมประสิทธิ์การแปรปรวนกำกับไว้อีก และก็สำหรับยา FDC หรือยาตำรับผสม ตัวยาสำคัญทุกตัวในนั้นก็ต้องผ่านเกณฑ์ตามคลาสของตัวเองด้วยครับ
ค่ะ เข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่คัดกรองตัวยาด้วย BCS ควบคุมสารปรุงแต่งยาในสูตรตำรับอย่างเข้มงวด ไปจนถึงการพิสูจน์การละลายที่รวดเร็ว และหรือคล้ายคลึงกัน สุดท้าย ถ้าผ่านหมดทุกด่านนี้ก็ต้องรวบรวมเอกสารทั้งหมดไปยื่นประกอบการพิจารณาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การยื่นขอ BioWaiver เนี่ยต้องมีเอกสารหลักฐานที่ครบถ้วนสมบูรณ์มาก ๆ ครับ เพื่อสนับสนุนการจัดประเภท BCS ของตัวยาสำคัญ ต้องแสดงการเปรียบเทียบส่วนประกอบกับยาอ้างอิงอย่างละเอียดว่ามีอะไรต่างกันบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ ต้องมีรายงานผลการทดสอบการละลาย พร้อมข้อมูลการตรวจสอบความถูกต้องของวิธีทดสอบหรือ validation ด้วย รวมถึงข้อมูล CCal2 ถ้าหากว่าเราใช้วิธีนั้นมาสนับสนุนเรื่องการซึมผ่าน และที่สำคัญก็คือการให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ประกอบการประเมินความเสี่ยง หากว่ามันมีความแตกต่างใด ๆ เกิดขึ้นระหว่างยา test กับ reference product ครับ
การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ระบบ BCS ก็เป็นกรอบการทำงานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ช่วยให้เราสามารถจำแนกยาตามคุณสมบัติการละลายและการซึมผ่าน ซึ่งมันก็เปิดประตูไปสู่การยกเว้นการศึกษาชีวสมมวลในมนุษย์ หรือ BioWaiver ได้ โดยเฉพาะสำหรับยาในกลุ่มคลาส 1 และคลาส 3 แต่ว่าการจะได้รับยกเว้นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ ต้องผ่านเกณฑ์ที่เข้มงวดหลายด่านมาก ๆ ทั้งคุณสมบัติของตัวยาเอง การควบคุมส่วนประกอบสารปรุงแต่งยาอย่างใกล้ชิด และผลการทดสอบการละลายในหลอดทดลอง ที่ต้องรวดเร็ว หรือคล้ายคลึงกันตามที่กำหนดไว้เป๊ะ ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยลดภาระการศึกษาในคนลงได้มาก โดยที่ยังคงมีหลักประกันว่ายาจะมีประสิทธิภาพทัดเทียมกันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก การที่เรามีแนวทางปฏิบัติที่เป็นสากล แล้วก็ได้รับการยอมรับร่วมกันอย่าง ICH M9 เนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ มันช่วยสร้างความสอดคล้องกันในกระบวนการพัฒนายา และการขออนุญาตทะเบียนยาทั่วโลกทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในการประเมิน ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ อาจจะนำไปสู่การที่ยาจำเป็น โดยเฉพาะยาชื่อสามัญหรือยาที่ปรับปรุงสูตรเล็กน้อยเนี่ย สามารถเข้าถึงผู้ป่วยได้รวดเร็วขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ โดยที่ยังคงรักษามาตรฐานคุณภาพ และประสิทธิภาพที่เทียบเท่ากับยาต้นแบบไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลที่ดีนะครับ ระหว่างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ กับความต้องการในทางปฏิบัติ
และนี่ก็คือประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายจากการสำรวจข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ เมื่อเราเห็นข้อกำหนดที่ละเอียดและเข้มงวด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การควบคุมผลของสารปรุงแต่งยา และข้อบังคับเรื่องการละลายที่ต้องเร็วมากๆสำหรับยาคลาส 3 แล้วเนี่ย ลองจินตนาการถึงอนาคตดูสิคะว่า นวัตกรรมทางเภสัชกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น ระบบนำส่งยาที่อาจจะซับซ้อนกว่าเดิม หรือสารปรุงแต่งยาชนิดใหม่ๆ ที่อาจจะมีกลไกการทำงานที่เรายังไม่เข้าใจถ่องแท้ มันจะเข้ามาท้าทาย หรืออาจจะทำให้กรอบการทำงานของ BCS ที่เราคุยกันวันนี้ ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง หรือในอีกทางหนึ่ง ความก้าวหน้าของแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ หรือ In Silico Modeling ที่สามารถทำนายพฤติกรรมของยาได้แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเข้ามามีบทบาทเสริม หรืออาจจะถึงขั้นเข้ามาทดแทนการทดสอบ in vitro บางอย่างที่เราพูดถึงกันในวันนี้สำหรับการขอ BioWaiver ในอนาคตได้หรือไม่ ก็น่าติดตามจริง ๆ ค่ะสำหรับประเด็นเหล่านี้
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.